ตี้ว่าแล้วมันก็ดูบ่ได้นะ ต๋อนนี้นะ นายกจะบอกหยังหื้อนะ ป้อตั๋วเองก็บ่กล้าออกมาแล้ว เข้าใจ๋ก่อ ต๋อนนี้ใจ๊กำของพระพุทธเจ้าเด้อ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ป้อตั๋วเองก็แมนออกมาบ่ได้แล้ว ถ้าป้อตั๋วเองแมนออกมาปุ๊บนะ วุ้นเส้นมันต้องออกทันทีเลย ฮู้บ่ วุ้นเส้นมันต้องออกทันทีเลย ว่าตั๋วเองอู้หยังไว้ตี้ทางลับทางลับนะ มันจะเปิดเผยหมดเลยนะ นี่เขาเรียกสันดานมหาโจรนะ เปิ้นเกยเป๋นโจ๋รมาก่อน เปิ้นเกยฆ่าคนมาก่อน เปิ้นเกยตุ๊กข์ลำบากมาก่อน วุ้นเส้นน่ะ เข้าใจ๋ไหม ถ้าป้อตั๋วเองไปอู้หยังไว้นะ มันก็จะคายออกมาหมดแล้วฮะ ต๋อนนี้ตี้ตั๋วเองอู้ ตั๋วเองหันว่ามันคายหื้อชาวโลกฟัง ทั่วโลกเขาฟังหมดเลย เขาว่าตั๋วเองอะเป๋นคนชังชาติ ตั๋วเองบ่ฮักชาติของตั๋วเอง คนไทยหรือว่าคนทุกส่วนชาติทุกในโลกเนี่ย เขาฮักชาติของตั๋วเองทั้งนั้นนะ แต่ตั๋วเองบ่ฮักชาติ ต๋อนนี้น่ะ ตั๋วเองต้องใจ๊กำของพระพุทธเจ้า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ แล้วล่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หันหน้าไปหาคนโน้นก็บ่ได้ คนนี้ก็บ่ได้ แต่ละคนน่ะ เปิ้งบ่ได้สักคน แต่ละคนน่ะง่อมกั๋นไปหมดเลย ตั๋วเองต้องเปิ้งตั๋วเองน่ะ นี่เขาเรียกว่าตั๋วเองอะฆ่าตั๋วเอง ป๋าต๋ายน้ำตื้น ไว้ใจ๋เปิ้น คุณลุงคะ คุณลุงคะ ตอนนี้นะ ประชาชนชาวไทยนะ เขารุมดิฉันใหญ่เลยค่ะ คุณลุงค่อยๆ นะคะ คุณลุงเบาๆ หน่อยนะคะ เปิดเถอะนะคะ ปัญญาอ่อน เตือนด้วยสตินะ ตอนนี้นะนายก เธอต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ พ่อตัวเองไม่กล้าออกมาเด็ดขาดเลย ออกมาไม่ได้ ถ้าออกมาปุ๊บเนี่ย วุ้นเส้นโมโหนะ ความลับที่มันพูดกันไว้น่ะ จะออกหมดเลยนะ เดี๋ยวตั๋วเองก็บ่มีตี้ไป ป้อก็บ่มีตี้ไป ก็ต๋ายเมืองไทยเนี่ย บ่ต้องไปต๋ายตี้ไหนอะ ต๋ายในคุกไปเลยนะ แต่ละคนตั๋วเองเปิ้งใผบ่ได้แล้ว ต๋อนนี้เสี่ยหนูก็ออกไปแล้ว ที่จริงนะ เราภูมิใจอนุทินมากเลย แต่จริงๆ แล้วเนี่ย เราว่าอยู่ไม่นานหรอก อุ๊งอิ๊ง ตัวเองไม่มีศักยภาพหาอะไรสักอย่าง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องในใจ เธอเอาเรื่องข้างในไปเล่าเขาเรียก ไฟในห้ามออกไฟนอกห้ามเข้า พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าศาสนาพราหมณ์ เรื่องข้างในมันต้องมาอู้ไข่ฟัง เรื่องในมุ้งในหมอนก็มาอู้ไข่ฟัง นี่ตัวเองก็เรื่องในมุ้งในหมอนนอนกับผัวไปเล่าเบิ่นฟังเขาแปลว่าแบบนี้เข้าใจไหม เธอก็ไปเล่าให้วุ้นเส้นฟังหมด เรื่องทหารตำรวจเรื่องทหารนั่นไปบอกมันน่ะว่าปืนอยู่ที่ไหนระเบิดอยู่ที่ไหนบอกมันแน่ สมองตื้นขนาดนั้นน่ะ อัตหิตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เหลียวซ้ายก็ไม่มีใครเหลียวขวาก็ไม่มีใครเมื่อก่อนยังมีเสี่ยหนูคอยนู่นนี่นั่น เขาคงละอาแกเต็มทีแล้วล่ะเขาไปก็คงสบายใจละ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าพวกแกคุมกระทรวงมหาดไทยอะ เจ๊งกับเจ๊ง อย่าหาลิทำเลย เข้าใจปะ แต่ละคนแต่ละคนน่ะ มีปัญญาเหรอ แต่คุมคนทั้งประเทศใช่ไหม พ่อแกมีปัญญาเหรอฉันถามจริงหน้าตายังไม่กล้าโผล่ออกมาเลยพ่อแกถ้าโผล่ออกมานะกูจะดลใจให้วุ้นเซนว่าให้วุ้นเซนอิชราโบตรีอัตราบตรียีโรโบตรีมาตรีปตรีอิชราโบตรีบตรีได้ไหม ภาษาบ้านแกตอนใต้อะเอตราโบตรีบตรีอัตราโมตรีบตรียีโรโบตรีไหม แกเล่าไปเลยนะว่าทักษิณมันพูดอะไรให้แกฟังแกบอกให้พี่น้องชาวไทยฟังหมดเลยนะ แล้ว ฉันก็จะช่วยแกเพราะฉันเป็นใครฉันเป็นพระขันไงแกไปกราบไหว้บูชาท่านอยู่ที่เขา นครวัดนครธม แกไปขอพรไม่ใช่เหรอแต่กูไม่ให้หรอกมึงไปกราบกูก็เอาส้นตีนให้มึงนะ คนของเราไม่ดีเอง ถามจริงนายกมีหิริและโอตตัปปะรู้จักคำว่าหิริโอตตัปปะไหม มีความละอายต่อบาปไหม ไม่มีความรักชาติเลยนะ เมื่อกี้ร้องเพลงยังไม่จบเลยเนี่ย ร้องใหม่ไหม สายสัญชัยให้ร้องสัญชัยให้ร้องมา สายเลือดไทยหัวใจสยามขวานไทยถ้าไม่มีดามคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปากใต้บ้านเราให้ใครเขาฟังป่านนี้แม่ผัวไทยหน้าซุกปิ๊บไปนะ <laughs> บิลาก็คงสิ้นหวังก็ต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล ได้ลูกใป๊ ได้ลูกใป๊คนเหนือ แต่แม่ผัวคนใต้ พื้นที่สีแดง ถ้าความขัดแย้งระแวงสายตา แล้วทำไมไม่หันหน้ามา <coughs> พูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มฉัตรงาม ลูกพ่อสยาม เราสายเลือดไทย แต่เธอสายเลือดเขมร งานนี้ถ้าพ่อเธอออกมา งามหน้ากันทั้งโลกเลยครับพี่น้องครับ ที่อะไรที่แกไปคุยกับฮุนเซนนะ ฮุนเซนก็จะออกมาเป็นช็อต ช็อต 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 ใส่เจียเสียใจด้วยนะคะ นายกคะ จะพูดจะจาอะไรต้องมีอีหมองมานะ อีหมองอะ มีสมองไหมคะ เขาเรียกคนขายชาติ